สวัสดีค่ะ มื้อนี้คุณย่าเข้าครัวสิมาเรียนเฮ็ดขนมปังใส้คัสตาร์ดมะนาวนะคะ ไปเบิ่งดูว่าการหัดเฮ็ดของคุณย่ามื้อนี้มันสิเป็นจั่งใดสิออกมาแบบใด ไปเบิ่งมันสิเป็นตากินไหม เราไปดูกันเลยนะคะ คุณย่าเข้าครัวสตอรี่ ตอนนี้เราก็เริ่มเลยนะคะ ยีสต์ผสมกับนมอุ่น คุณย่าอุ่นนมให้อุ่นๆแล้วก็มาผสมกัน ละลายยีสต์กับนมเนาะ ใส่แป้งสาลี
กับแป้งเค้กนะคะ
แล้วก็น้ำตาลทราย ค่ะ ใส่แล้วก็โยเกิร์ตรสธรรมชาติ แล้วก็ยีสต์กับนมที่เราละลายไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ด้วยเนยละลาย และผิวมะนาวค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เราจะ ตอนนี้ก็คนให้มันเข้ากันดีๆเนาะ แล้วคุณย่าก็เอามานวดบัดทีนี้นะ นวดคลึงดีๆ พออันเข้ากันแล้วคุณย่าก็เอาไป ให้มันขึ้นไว้ ถิ้มไว้ในโถ ปิดพลาสติกดีๆเด้อซีล บ่ให้ บ่ให้อันนี้เข้าแล้ว บ่ให้อากาศเข้า แล้วไปเบิ่ง เอาให้มันยีสต์ทำงานจักหน่อย แล้วก็มันก็สิขึ้นมาแบบนี้ล่ะ มันขึ้นมาแบบนี้คุณย่าก็สิเอามันออกมาอีกเด้บาดทีนี้ เอาแป้งนวลพื้นไว้ซะก่อนบ่ให้มันติด เอาขนมปังที่เราหมักกับยีสต์ไว้ มาคลึงมานวดให้มันเข้ากันดีเนาะ คลึงให้ได้ที่เลยนะคะ คุณย่าเช็คเบิ่งไอ้อากาศมันสิมีฟองอากาศเนี่ยก็ไล่ลมมันออกจักหน่อย คราวนี้ก็แผ่แป้งออกเลยค่ะ แผ่แป้งออกเพื่อเราสิคลึง ตอนนี้คลึงเลยนะคะ คลึงแป้งให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสของคุณย่าบ่จัตุรัสเท่าใดดอก <laughs> แล้วตอนนี้แต่งพื้นที่ให้มันมี เราสิใส่กับเอ่อคัสตาร์ดของคลิปที่แล้วเด้อ ที่เฮ็ดคลิปไว้ที่แล้วนี่มันยาวคุณย่าเลยตัดเป็นสองคลิปเนาะ คัสตาร์ดครีมมะนาวที่คุณย่าเฮ็ดคลิปไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคุณย่าจะเอามาใส่นี่ล่ะ มันสิเป็นขนมปังใส่ครีมมะนาวนะคะ ตอนนี้คุณย่าเฮ็ดลวดลายมันจักหน่อยนะคะ แลออกเป็น เอามีดตัดเป็นริ้วๆๆ ตอนนี้เอาคัสตาร์ดมะนาวที่เราใส่ไว้เฮ็ดไว้งวดก่อนเนี่ย มาใส่ตรงกลาง แล้วก็ปิดเลยค่ะ ปิดให้มิดชิด บ่มิดชิดปานใดดอกของคุณย่า <laughs> ก็สิได้ประมาณนี้เนาะ เบิ่งดูนั่น เบิ่งดูนั่น ยาก ยากบ่นี่ บ่ยากค่ะ บ่ยาก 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 เราค่อยๆเฮ็ดไป คุณย่าก็นั่น เอานี่มาปิดไว้หม้องนี้ก็ได้ คันมันขาด ค่อยตกแต่งให้มัน ให้มันได้ที่เนาะ แล้วก็ทำให้มันเป็นกลมๆเลยนะคะ ม้วนเข้ามานะคะ ม้วนเข้ามาดีๆ ค่ะ คราวนี้เราก็ทาด้วยเนยละลายเด้อ นี่ ทาเนยละลายให้มันทั่วๆนะคะ เสร็จแล้วก็ม้วนเข้ามาอีกค่ะ ม้วนเข้ามาติดๆกันนะคะ ม้วนเข้ามา ม้วนให้มันได้ที่แล้วก็ตกแต่งมันไปนำ เราอยากให้มันหุ่นแบบใดมันก็สิยาวๆเฮ็ดให้มันสม่ำเสมอนะคะ เสร็จแล้วก็เอากระดาษไขมาใส่ข้างล่าง เราสิเตรียมให้มันขึ้นอีกเทื่อนึงเนาะ ใส่กระดาษไขไว้ค่ะตอนนี้ จัดเข้าให้มันเป็นรูปเป็นร่าง เราสิเอาเข้าเตาอบนะคะ หลังจากนั้น ตอนนี้คุณย่าก็ทำให้มันเป็นรูปร่างตามที่ต้องการนะคะ ลายหายไปไหนคะคุณย่าขา ลายเสีย ลายเสีย ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทำให้เป็นตกแต่งด้วยค่ะ ทาเนยอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทาเนยแล้วก็โรยด้วย เอ่อ โรยด้วยอัลมอนด์ เอ่อ ซอยบางๆนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดไว้ด้วยพลาสติกเหมือนเดิมนะคะ รอให้แป้งขึ้นอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่แป้งขึ้นเรียบร้อยแล้วก็จะลักออกมาลักษณะนี้ค่ะ เข้าเตาอบเลยค่ะ อบด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ อบจนเหลืองได้ที่ ตอนนี้คุณย่าขอเช็คดูก่อนนะคะ อ๋อ เหลืองได้ที่แล้วค่ะ เสร็จแล้วก็มาทาเนยอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทาเนยข้างบนเลยนะคะ ทาเนย แล้วก็ทาด้วยแยมนะคะ แยมอะไรก็ได้ตามที่เราชอบนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็ใส่ด้วย custard ที่เราทำไว้ โรยด้วยน้ำตาลป่นนะคะ รอดูนะคะว่าจะออกมายังไง ดูค่ะดู เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งให้คุณย่าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณย่าทำคลิปต่อไปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า